<Sesskate> Assalamualaikum dah Selamat pagi dah Hari ni kita pergi terang dengan upai hantar Z20 milik upai baru Kau buat teh hantar upai kayu dah uh, Kita pergi ni Dengar tali PE2 kena pelah Mari tengok lorong dada kita da, dah dah uh, Upai hot ni Eh hey, yo Ia buka jual dah leh

นี่ผมมากับสายพี่สองเขานพัดฮะมาดูว่าหมายาร่องส่งยางนี้จะมีตัวหรือไม่ฮะเป็นยี่เอี่ยตัวนี้เป็นน่าจะออกกลางเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนเดือนหน้าฮะเป็นเหี่ยไม้นะโอเคเดี๋ยวมาชมว่าร่องสวนยางนี้จะมีตัวหรือไม่ฮะโอเคครับ ได้ตัวยันได้ครับใส่ยู่ประมานี้กับ Z Z ยีิบเก้าฮะดึงอุเป Z โวลมิลล์เลยโอเคบากเกสโอดารกหละเดี๋แกเดแกเลีปลาครับ Ya yo, yo papá